โอ้ยโอ้ยอืมไอ้ด่างลูกพ่อ เฮ้ยทำไมมันเป็นแบบนี้วะ ไอ้ด่าง โอ้โห เฮ้ย โอ้โห ใครมาเป็นคนทำวะโหเอ้ยด่างลูกพ่อ โห ไม่น่าเลยฮีฮะอืมโอ้ย เฮ้ย เดี๋ยวไอ้ก้าวฝีมือแกใช่ไหม ใช่ไหม
ก็ไม่ได้ทำครับ
ไม่ได้ทำได้ยังไง แกทำใช่ไหม
ประทวน เสียงดังอะไรกัน
ไอ้ก้าวมาเล่นบอลจะลูกด่างของฉันหักเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
ว้าย ตายแล้ว
แกรู้ไหมว่าราคาเท่าไหร่
ก็ไม่ได้ทำจริง ๆ ครับ
ไม่ได้ทำใช่ไหมจะมาโกหกฉันนะไม่ได้ทำใช่ไหมมานี่เลย
ทวน
มานี่มา
ประทวน
มา ฮะฮะแกไม่ได้ทำเหรอ
ก็ไม่ได้ทำจริงๆ
ไม่ได้ทำ แล้วใครทำวะ
ก็ไม่ได้ทำ
ฮะ โอ้โห
ประทวน
แกโกหก
นี่ประทวนใจเย็นๆสิ
โกหก โกหก
ไอ้ก้าวมันยังเด็กอยู่มันไม่ประสีภาษาอะไรหรอกนะ
เอ้ยอย่ามายุ่งนะ
มันไม่รู้ โอ้
เดี๋ยวเธอใหญ่โดนตีแทนมานี่
เฮ้ย โอ้ย เฮ้ยสวยแล้ว เอาไงดีวะ แค่นี้ก็เรียบร้อย ขอโทษนะไอ้ก้าว แต่ยังไงอาประทวนไม่ชอบแกอยู่แล้วอะ
อย่ามาโกหก
พ่อจ๋าช่วยด้วยก็ไม่ได้ทำจริงๆ โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ยก็ไม่ได้ทำโอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย
ทำอะไรสักอย่างสิ เดี๋ยวไอ้ก้าวตายก่อนหรอก
ให้ทำยังไงเล่า ยิ่งแม่ห้ามเนี่ยอาคุณทวนก็ยิ่งกอดอ่ะ แล้วเดี๋ยวไอ้ก้าวมันจะโดนหนักเนี่ยเผลอๆเนี่ยเราพลอยจะซวยโดนไปด้วยอ่ะ
โอ้ยถ้างั้นฉันก็ไม่รู้อะนะ
อืมอืมโกหกอีกเอ้ยเอ้ยยังอีกใช่ไหม
โอ๊ย
ใช่ไหมไม่ยอมรับ
โอ๊ย
เอ้ย ไอ้เก้าไอ้เก้า
เก้า
ไอ้เก้า
เก้า
ข้าว
เป็นไรไปวะ
แม่
เก้า
เป็นอะไรไปวะ
ข้าว
เก้าลูก เก้าคุณตะวัน
ไอ้ ไอ้เก้า
เก้าลูก
ข้าว
เก้า เก้าลูก
ข้าว
เก้า เก้า